สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official นะคะเมื่อนี้นะคะป๋อมแป๋มซีมีแบบ อะไรไหมทุกคนดู อีพ่อเราสั่งไปป๋อมแป๋มละ ทำอันนี้ให้หน่อยนะคะเดี๋ยวพี่ป๋อมแป๋มสิเฮ็ดให้เบิ่งว่า พี่ป๋อมแป๋มกับพ่อเฮ็ดจังใด FC คือถูกใจหลายแท้ FC คือตกใจสนั่นหวั่นไหวสนั่นหวั่นพื้นค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพามาดูเคล็ดลับความสวยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกเราเข้าไปอยู่ใน นี่ค่ะ เฮ็ดตามเด้อผู้ใดอยากได้รูปงามรูปสวย Google AI Studio คลิกเข้าไป แล้วมันจะขึ้นแบบนี้มานะคะ มันจะขึ้นแบบนี้มา ให้คลิกเข้าไปรูปนี่ รูปกล้วย มันจะเป็นรูปกล้วย รูปกล้วยนะคะปึ๊บ แล้วมันจะให้เพิ่มรูป อัปโหลดรูป เพิ่มรูป แล้วก็ ป้อนลักษณะ ยิ่งละเอียดยิ่งดีต้องการคนหันไปนู่น ต้องการคนหันมาแบบนี้ ต้องการคนนั่งอยู่จั่งซี้ ต้องการคนใส่ชุดแบบนี้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่าง ท่าน CEO กับลูกสาวของเขา นี่นะคะ นี่เราโหลดรูปมาแล้วเด้ เพิ่มรูปแล้ว แล้วเราก็มาป้อนว่า ขอให้ สองคนใน ภาพ ใส่ ชุดสูท
สีแดง
บ่แดง
สีแดงแล้วว่าสีแดง
สีแดง
อิหยังก็ได้
พร้อมทำงาน
เรียบร้อย ยืน อยู่ ใน งาน
คอนเสิร์ตหมอลำ
คอนเสิร์ต หมอลำ
เอางานเลี้ยงซะ
งานเลี้ยงบ่
งานเลี้ยง การเลี้ยง ต่างประเทศนั่นน่ะตั่ว งานเลี้ยงในต่างประเทศ
ขอให้สองคนในภาพใส่ชุดสูทสีแดงเรียบร้อยยืนอยู่ในงานเลี้ยง พี่น้องมาลุ้นกันมันสิเฮ็ดให้จั่งใด
ไสๆมาเบิ่ง
หนูก็บ่รู้เดะนี่มันสิออกมาจั่งใด สั่งด่วนนะคะ สั่งด่วน เฮ็ดลูกกับอุ๋งอิ๋ง
ใช้กันกันนะ
โอ๊ย ต้องบอกว่าฟีลพ่อลูก
ฟีลพ่อลูก
เออเอาใหม่
ฟีลพ่อลูก วัย
เอาดีๆเดี๋ยวทัวร์ลง
18 ขวบ โอ้18 ปี
เอาผู้เดียวซะป๋อมแป๋ม
เดี๋ยวลองเบิ่งกับลูกอุ๋งอิ๋งก่อน
เออ
โอ๊ยมันต้องเริ่มใหม่
มันอันเก่า
มันต้องเริ่มใหม่
เอาผู้เดียวซะ
โอ๊ย มันต้อง
ถือกระเป๋าแบบมาธุระนักธุรกิจแหม
เออเอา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 เจ้าก่อนก็ได้ ของอีหลาเดี๋ยวไปหารูปชัดๆ มันบ่ชัด ปึ๊บนะคะ
จริงจริง
กลับมาเอารูปพ่อกานต์ชัยนะคะ
โอ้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 
นั่นดูเสือดำแล้วนะ
นี่นะคะ
นะ
พระเอกเกาหลีนะคะ
นะ นะ
แล้วก็ป้อนเหมือนเดิมค่ะ ขอให้คนในภาพ ใส่ชุดสูทนักธุรกิจ สุดเท่ ถือกระเป๋า อยู่กลางงานเลี้ยง
ที่ยิ่งใหญ่
โอ้ย
มาลุ้นกันค่ะพี่น้อง
กระบวนการค่ะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่ง
ใช้เวลาประมาณ 12 ถึง 13 นะ บาท
เออเอานี่ละเอานี่ละเอานี่ละ
บาท
เอานี่ละป๋อมแป๋ม
บาทพี่น้อง
เอานี่ละ
ขั้นจีบันทึก บันทึกเลยค่ะ บันทึก ปึ๊บ บันทึก
เออเอา
แล้วก็เปิดในดาวน์โหลดนะคะ
เออโอเค
นักธุรกิจอยู่ไสวะ นี่ไง กดโจ ลากออกมา กลับไป ว่าง อยู่ในนี้ ปึ๊บ นี่ ได้แล้ว
มี
เออโอเคเลย
เดี๋ยวอีก ทำอีกแบบหนึ่ง เหมือนคำสั่งเดิมรูปเดิม
ป๋อมแป๋มป๋อมแป๋มเอาชุดสูทสีแดงซะมันจั่งสิงาม
เนาะ
สีแดงบ่
แม่นแม่น
สีแดงสี
สีแดงมันสิจั่งสิแจ่มสีดำมันสิคือแบบ อันนั้นโพด แบบ
เดี๋ยวหารูปแล้วกันค่ะ หารูปหน้าแบบหน้าชัดๆ ว่าไหนถ่ายรูปแล้วไว้อยู่
ชุดสูทสีแดงเท่ทันสมัยประมาณนี้ไหมคำสั่ง
ขอให้คนในภาพใส่ชุดสูทสีแดงเท่ทันสมัย
อยู่ในงานเลี้ยง
อยู่ในงานเลี้ยง
ที่ยิ่งใหญ่
ที่ยิ่งใหญ่ ยืนอยู่ข้าง โต๊ะไวน์ เครื่องดื่ม
แบบแผนโบราณ
ถือกระเป๋า
เลข
<laughs> เปลี่ยนเวลาแล้วพี่น้อง
คำสั่งด่วนพี่น้องค่ะด่วนอีหลีค่ะ อันนี้พี่ภพสอนหนูค่ะหมู่บ้าน AI ตอนนี้เราอยู่ในยุค AI ค่ะพี่น้องค่ะอย่าไปเชื่ออีหยังง่ายๆเด้อค่ะ
เอาหน้าคือเฒ่าแท้
ย่างเดียวเดียว
มันก็จะเอาหน้านี่บ่
ว้า
เออได้อยู่อันนี้
มันก็เฮ็ดจั่งซี้พ่อ
เออได้อันนี้ เออหนาคือเฒ่า
เอาใหม่เอาใหม่
เปลี่ยนเอาหนาใหม่ในสู
ใส่ว่ากันนะ
กระเป๋า
เออกระเป๋านี่ได้อยู่วัยรุ่นไหม
จะได้ก็ เดี๋ยวเอาใหม่
เอาหนามันเฒ่าโพด
เออเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผากเอ้ย
เราบ่เอาหน้านี้พี่เราสิเอารูปหน้าเราหน้าเกาหลีเรา
เออเอาไม่ โอเคโอเคโอเคนะ
หน้าอันเมื่อกี้น่ะ
เข้าใจบ่
อันยองใช่ไหม
หน้าอันยอง
โอเค
อืม
เออ
ขอให้ผู้ ขอให้คนในภาพ ใส่ชุดสูทแหวกอกสีแดง
แหวกอกเลยเหรอ
ถือกระเป๋า ยืน ถือแก้วไวน์
อะไร ไม่มีอะไรกินหรอกเปอร์
อยู่ในงานเลี้ยง ฟีลเท่ สมาร์ท หุ่นกำยำ
รุ่น
เปรี้ยว
สิออกมาแบบใดเนาะ
เอ้าถูกบล็อกเดี๋ยว
นั่น
หมายถึงว่ามันบ่ให้ใส่คำว่า หุ่นกำยำ
อืม
ใส่สูทโอ้แหวกอกแหวกอก ต้องแก้ไข เป็นคำว่าสูท ใส่สูทโชว์
ว้า
เห็น
เออส่ำนี้แหละ
กล้าม หน้าอก หน้าอึก <laughs> เดี๋ยวก็ออกมานะคะ ปึ๊บนะคะ มาตรงเดิมนะคะแล้วก็ไปป้อนคำสั่ง วาง ปึ๊บ อัปโหลดปึ๊บ ปึ๊บ
คือบ่ลบถิ่มนั่นน่ะปก
มือเดียวเลยเนี่ย มาแล้วค่ะ โอ้ขอใส่คำสั่งผิดหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันใส่หลายโพดคำสั่งก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่มันกำยำหน้าอกอิหยังก็ใส่สูทสีแดง
ใส่ชุดสูท
สีแดง
สีแดง
ถือกระเป๋าแค่นั้นก็พอตัว
มาแล
มาแล้้ว
ว
เออเนี่ยนี่ล่ะต้องแต่งอะไรไหมเนี่ย
ป้าด
ไหน
คุณกานต์ชัย
เออ
คุณกานต์ชัยพร้อมมาก
เออ
กระเป๋าไม่มีเหรอ
นี่ไง
เออ
ถือกระเป๋า
พร้อมไปเซ็นสัญญาครับ
พร้อมไปเซ็นสัญญาครับ
เอาบันทึก พร้อมไปเซ็นสัญญาครับพี่น้อง
บันทึกก่อนค่ะ
อันนี้ตานวดให้เด้อ
ปื๊ดพี่น้อง อย่าไปเชื่ออะไรมักง่ายนะคะ
รับสมัครเจ้าภาพสาวน้อยลำเพลินโชว์
บันทึกแล้ว
พร้อมไปเซ็นสัญญาครับ
พร้อมจะไปเซ็นสัญญาครับ
ปึ๊บบันทึกแล้วนะคะ แล้วก็
คนที่คอมเมนต์
อยากได้อีก อยากได้ฟีลแบบ
ดาราเกาหลีก็ได้กันเด้อ
ยื
โอเคครับพี่น้อง
นโพสมือล้วง